มีคนคนหนึ่งเคยเล่าว่า เขาเป็นโปรเต็กตึงเนาะทำงานโปรเต็กตึงเขาบอกตั้งแต่เก็บหรือเขาเรียกนะ ช่วยเหลือคนมาไม่เคยมีใครที่เหมือนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ แล้ว ใส่หลวงปู่ทวดเลยคือหลวงปู่ทวดไม่เจอเลยแบบเต็มที่เลยก็คือใส่หลวงปู่ทวดก็แค่บาดเจ็บไม่มีใครแบบเสียชีวิตจากการที่แบบใส่ท่านเนาะเพราะฉะนั้นนะเขาก็บอกว่าอันเนี้ยแน่นอนที่สุดจากอดีตมาเนี่ยความเชื่อเรื่องหลวงปู่ทวดคือการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้คือหลักๆเลยของหลวงปู่ทวดนะผมเก็บสะสมทุกวัดนะแต่หลักๆเลยที่ผมเก็บมากๆเลยตอนหลังๆก็คือ หลวงปู่ทวดรุ่นปลุกเสก3วาระนะที่หนึ่งก็คือพิธีกรรมในการปลุกเสกเนี่ยก็คือปลุกเสก3วาระใหญ่ที่วัดไซขาววัดช้างให้แล้วก็วัดปราสาทปัญญาวาสนะครับทั้ง3ที่เป็นวัดแบบเวลาเขาจัดงานเนี่ยเขาจะจัดใหญ่มากแล้วก็เชิญเกจิดังในยุคนั้นนะทั้งหมดมา และที่สำคัญคือพิมพ์ของท่านเนี่ยถูกแกะอย่างละเอียดอ่อน ที่เห็นองค์จิ๋วๆสูงเซนเนี่ยแกะด้วยมือทั้งหมด แว็กเนี่ยแกะด้วยมือโดยวิธีการหยดเทียนทีละหยดไล่แกะตั้งแต่ฐานขึ้นไปจนถึงเศียร พิมพ์เนี่ยใช้เวลาแกะไม่ต่ำกว่า6เดือนถึงปีหนึ่งเห็นง่ายๆแบบนั้นนะครับแกะยากมากอันแรกเลยต้องคำนึงก่อนว่าคือคนในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่ได้ใส่พระองค์ใหญ่เหมือนสมัยก่อนที่แบบโห องค์5เซน10เซนจะไม่ได้แบบนั้นนะครับ เราจะเริ่มนิยม กรอบพระหรือพระอนาถพระที่ไซส์เล็กลง 2-3 เซนไม่เกินนี้ก็คือไซส์ขนาดกระทัดรัด ซึ่งหายากและปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีใครทำแล้วเรื่องพระไซส์จิ๋วๆเนื่องจากต้นทุนค่าทำมันสูง นะฮะถามว่าพระไซส์เล็กทำแบบยากไหมยากมากจะทำให้สวยยากมากนะครับเลี่ยมปกติง่ายแต่ว่าถ้าทำให้สวยยากมากเนื่องจากเราจะประดับอะไรลงไปขนาดของท่านจะเริ่มใหญ่กรอบขนาดกรอบของท่านจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่จนเรารู้สึกว่า อันนี้มันเริ่มเทอะทะแล้วเพราะฉะนั้น เราต้องอย่างผมออกแบบเนี่ยก็ต้องแบบว่าเอาให้สำหรับคนใส่ได้ในชีวิตประจำวัน